สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาดูเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็น Router 4G ของTP-LINK นะครับในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็การเริ่มใช้งานนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาดูตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมมันก็จะมี เป็นตัว Router นะครับผมอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ มีเสานะครับแล้วก็คู่มือนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับผม ตัว Router นะครับผมก็ขนาดประมาณฝ่ามือนะครับไม่ใหญ่มากเนาะ ด้านหลังนะครับก็มีพอร์ตแลนอยู่2พอร์ตนะครับแล้วก็ช่องต่อไฟนะครับมีปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ WPS นะครับ ช่องใส่ซิมนะครับเป็นซิมแบบนาโนซิมนะแล้วก็ตรงนี้สำหรับต่อเสานะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มการติดตั้งเลยนะครับติดตั้งนั้นง่ายมากเลยนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ เอาเสามาใส่นะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนให้สุดเลยนะครับ โอเค ทั้งสองเสานะครับ โอเค หลังจากใส่เสาแล้วนะครับต่อไปเราก็มาใส่ซิมนะครับซิมที่เรามีมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เราก็แกะออกมาเลยนะครับแกะออกมาให้เหลืออันในสุดนะครับนี่นะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับ ให้เสียบด้านนี้นะครับเนี่ยนะครับ คว่ำลงไปแบบนี้นะครับ โอเคกดเข้าไปนะครับให้มันดังแก๊ก ยากนิดนึงผมเอานี้จิ้มแล้วกันเนาะ โอเคนี่เสร็จแล้วก็เสียบ power นะครับ โอเค ผมเสียบไปละ สมมุติว่าเวลาใครที่ ใช้งานไปแล้วอยากรีเซ็ตนะครับอยากรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับเนี่ยปุ่มเนี้ยนะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตกดค้างไว้ให้ไฟตัวนี้กระพริบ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 แล้วเราก็ปล่อยนะครับหลังจากนั้นก็รอจนกว่ามันจะติดนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง ทำการใช้งานให้ดูนะครับ ให้ทำการจับ Wi-Fi นะครับ ช่องก็จะเป็นนี่นะครับช่องชื่อ TP-LINK นะครับ จับเข้าไปเอ๊ะ password มันคืออะไรเอ่ยนะครับ password เนี่ยนะครับมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับนี่ นะครับ มันจะเขียนว่า wireless password นะครับเราก็กรอกตามนี้เลยนะครับ ของผมจะเป็น9068นะครับ9068 8 1905 โอเคนะครับ ปั๊บเชื่อมต่อนะครับ โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็มาดูวิธีการตั้งค่า Router นะครับการตั้งค่า Router นะครับเราก็ทำการเปิด ตัวเล่นเน็ตขึ้นมานะครับตัวเล่นเน็ตเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ Google Chrome หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์URL ไปเป็นหมายเลขนี้นะครับ192นะครับ.168.1.1 เป็นเลขนี้นะครับผม ปั๊บเสร็จแล้วก็กด go นะครับครั้งแรกนะครับมันจะให้เราใส่ password นะครับแล้วแต่เลยว่า จะใส่เป็นอะไรนะครับผมแล้วก็หลังใส่เสร็จก็กด start นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะให้เราทำการ ตั้งค่านะครับตั้งค่าเริ่มต้นครับเราก็เลือกโซนเวลานะครับ โซนเวลาเนี่ยนะครับของประเทศไทยนะครับให้เลือกเป็นบวก7นะครับ โอเค เสร็จแล้วกด next นะครับ หน้าที่2นะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ตั้งค่านะครับให้ซิมมันเชื่อมต่อเน็ตนะครับ ถ้าสมมุติว่า ใครที่เสียบซิมเข้าไปแล้วแบบมันไม่ขึ้น auto ให้นะครับอันนี้ของผมมันขึ้น auto นะถ้าหากใครไม่ขึ้น auto เนี่ยให้คุณไป search หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับอย่างเช่นคุณใส่ซิม True นะครับผมก็พิมพ์ว่า True APN นะครับ หรือว่า AIS APN นะครับ แล้วเราก็เอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด next ไปนะครับ ส่วนใหญ่ของซิมไทยมันก็ น่าจะ support น่าจะรองรับทุกค่ายนะครับคิดว่านะครับ หน้าต่อไปนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าตัว Wireless นะครับ จะเปิดใช้งาน Wireless ไหมนะครับ Wireless ก็คือ Wi-Fi นั่นแหละนะครับ อันบนใส่ชื่อช่องอันล่างใส่ password นะครับ ของผมไม่ต้องการตั้งค่าอะไรนะครับกด next ไปเลยนะครับ โอเคอันนี้มันก็เป็นการทดสอบนะครับการเชื่อมต่อโอเค เชื่อมต่อผ่านกด next ไปโอเค ดูข้อมูลว่าเอ้ยมันถูกต้อง ตามที่เราเซตไว้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้นะครับนี่ ครับ โอเคถูกต้องเราก็ กด finish นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เรา ตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากสมมติว่าเอ้ยเราอยากดูแบบ ข้อความ SMS นะครับผมนี่เลยนะฮะ เราเข้ามาในหน้านี้นะครับ Basic มันจะมีแถบข้างบน Basic Advanced นะครับ เข้ามาหน้า Basic นะครับเนี่ยมีรูปข้อความตรงนี้กดไปอ่านดูได้เลยนะ เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเนี่ย ข้อความจากใคร เนื้อหาอะไร รับเมื่อไหร่นะครับ แล้วอันนี้มันก็จะบอกว่าเอ้ยเราเชื่อมต่ออะไรบ้างนะครับผม เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ปั๊บเนี่ยครับกดเข้ามาดูนะครับ มีอยู่ 3 ชิ้น3ตัวนะครับผม address ได้ address อะไร IP อะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ สมมุติว่า เอ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ไม่อยากที่จะไปตั้งตรง Quick Setup นะ เราอยากจะมาตั้งตรงนี้เลยได้ไหมก็ได้นะครับ มา Wireless นะครับเนี่ย Wireless ก็ตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากตั้งมากกว่านี้ก็ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแบบมันดีมากเลยนะฮะ มันสามารถตั้งค่าได้แบบโอ้โห เยอะมากนะเนี่ย นะครับ หน้าตั้งค่านะครับ อยากซ่อนช่องไหมก็กดเนี้ย hide เนี่ยซ่อนช่องได้ นะครับ ไม่ให้ใครเห็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมตัวนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ ภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ จริงๆเราไม่ต้องแทบไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมเราแค่ตั้งค่าเกี่ยวกับ wireless แค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนชื่อช่อง เปลี่ยน password นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือมันก็ เป็นค่าเริ่มต้นก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ คอมเนี่ยเราก็มาเสียบสายตรงนี้ใช้งานได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเค สำหรับการตั้งค่าก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มา test speed กันนะครับ ผมก็ test ช่วง4 ทุ่มนะครับ ใช้ซิม dtac นะครับ ความเร็วที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยสเปคโทรศัพท์เอ่ยจุดที่เราใช้งานเอ่ยบริเวณที่เราใช้งานเอ่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยก็ test ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กำลังขาอัปโหลดนะครับได้นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการแนะนำเบื้องต้นแค่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็หากใครที่ต้องการอยากจะดูว่าเอ้ยหน้าตั้งค่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคครับผม หากใครที่ต้องการจะดูก็ดูต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของ Advanced หน้าแรกนะครับผมก็แสดงเกี่ยวกับ status ต่างๆ ของอุปกรณ์เรานะครับ 3G 4G อินเทอร์เน็ตนะครับผม Wireless นะครับ LAN นะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับผม Operation Mode นะครับผมเลือกได้2โหมดนะครับ เป็น Wireless Router นะครับ แล้วก็เป็น 3G Router นะครับ Wireless Router นี่คืออะไรก็ จะเป็นประมาณว่าใช้รับสัญญาณเน็ตจากที่อื่นนะครับ แล้วก็ทำการส่ง ออกไปเป็น Wi-Fi นะครับ ก็ อย่างเช่นว่าสมมุติผมมี Router 3BB อยู่ ผมเอาสายแลน 3BB มาเสียบเข้าช่องนี้นะครับ เสียบเข้าช่องนี้ปั๊บ แล้วก็ติ๊กเป็น Wireless นะครับ ประมาณนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น Access Point นะครับ Access Point ก็คือตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ประมาณนั้น นะครับ 3G นี่ก็จะเป็นในส่วนของใส่ซิมไปแล้วก็ใช้ซิมเชื่อมต่อสัญญาณเน็ตนะครับ โอเค นี่นะครับ network ก็มีเมนูตามนี้นะครับ ผมกดให้ดูคร่าวๆนะ ใครต้องการดูส่วนไหนก็กดหยุดคลิปเอาละกันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่า Router มันตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับผมก็ จะไม่อธิบายละเอียดมากนะครับ ก็กดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน นะครับ เพราะว่าเมนูมันโอ้โหเยอะมากเลย บอกเลยว่าโอ้โหซื้อตัวนี้ไม่โคตรคุ้ม นะฮะ SMS Inbox New Message Outbox ฉบับล่าง ตั้งค่า Wireless อะไรมันตั้งได้เยอะขนาดนี้ หมดความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับผมก็เมนูทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอธิบายสั้นๆแนะนำสั้นๆนะครับ ก็ขออภัยในความที่ไม่ละเอียดนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ